แปลงเนี่ยผมไม่ได้เดินยาฆ่าแมลงเลยสักนิดหนึ่งแล้วเรามาดูกันอะระยะใบอ่อนตั้งปลีอะมีแมลงไหมระยะใบเพสลาดนี่น่ากินมากๆเลย เนี่ยถ้าผมเป็นแมลงผมชอบใบแบบนี้เลยเนี่ยจะลงช่วงนี้เลยครับเพี้ยจักจั่นฝอยเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะลงช่วงนี้เลย นะลงแต่ตรงนี้เขาจะเข้าไปหลบในนี้ แต่เนี่ยผมไม่ได้เดินยาเลยนะทำไมไปถึงอยู่ลักษณะนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เติมอาหารให้เขาเลยครับไม่ได้เติมอาหารขึ้นไปเลยเพราะคนบอกผมว่าถ้าแปลงข้างๆฉีดอ่ะมันก็มาลุมกันในแปลงเราอ่าเนี่ยผมพิสูจน์ให้ดูเลยอ่ะเนี่ยแปลงเนี่ยไม่ได้ฉีดนู่นก็ฉีดนี่ก็ฉีดนั่นก็ฉีดอ่ะ นี่คือแปลงกึ่งกลางเลยแต่ทำไมแมลงไม่กินเพราะว่าผมไม่ได้เติมอาหารพอแมลงเข้ามาถามว่าเขามาไหมเนี่ยครับ แน่นอนว่ามาจะบอกว่าไม่มาเลยโอ้ยเวอร์นี่แน่นอนว่ามาเห็นไหมทำไมมาแป๊บเดียวแล้วไปล่ะเพราะว่าพอเขามากินปุ๊บเขาไม่เจออาหารที่เราเติมเข้าไปนี่นี่นี่รอยนี่ชัดเจนมากๆนี่ คุณดูได้เลยนี่รอยเข้าทำลายเนี่ยครับเนี่ยรอยเข้าทำลายของแมลงอ่ะเนี่ยเพี้ยจักจั่นฝอยเลยเนี่ย เนี่ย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  พอมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอเขามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่เจออาหารไม่เจอความหวานไม่เจอ น้ำตาลไม่เจอทุกๆอย่างที่เราปรุงเข้าไปเนี่ยครับเขามาเสร็จปุ๊บกินกินสองสามคำเขาก็ไปไปไหนรู้ไหมไปจ่อแปลงที่ยากำลังจะหมดฤทธิ์พอยาหมดฤทธิ์เมื่อไหร่โดนฝนเมื่อไหร่พลึบ เข้าเข้าแปลงนั้นทั้งหมดเลยอยากให้ทุกคนลอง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 ไปพิจารณาตามแล้วก็ปรับใช้ไม่ได้ให้เชื่อนะครับลองกับตัวเองได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลย
คอมเมนต์มาบอก สรุปก็คือแปลงเนี้ยมาแต่มาแล้วอยู่ได้ไม่นานเหตุผลเพราะว่าเราไม่ได้เติมอาหาร
ใช่แล้วก็ไป ถูกต้องถูกต้องครับ
มันก็เลยไม่มีอาหารที่เหลือทำให้แมลงเขาชอบอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับเอาง่ายๆคือพูดภาษาบ้านๆเลยภาษาคนทำทุเรียนก็คือใบไม่อร่อยอ่ะอ่ะ
อืม
ยอดไม่เห็นอร่อยเลยแม่งลงแปลงอื่นดีกว่าแปลงอื่นโอ้โหอาหารเพียบเลย ยอดหวานมันแต่แปลงเนี่ยทำไมขมไม่อร่อยเลยนะแค่นี้ครับ